4 3 2
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมที่รักครับทั้งผู้ชมที่กำลังปรบมือขอบคุณนะฮะที่ลานพักพารากอนและผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับทั่วเมืองไทยเลยนะครับไม่ว่าไกลที่ไหนกันแล้วแต่นะครับที่ติดตาม The Session กันอยู่ในตอนนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้สนุกสนานกันมาก็คงจะเกือบครึ่งรายการแล้วนะครับ
ค่ะ
สองคนเรานี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะเชียร์กันอยู่ข้างเวทีนี่เลยนะครับ
เต้นไปด้วยร้องไปด้วยอยู่ข้างเวทีค่ะ
จริงๆแล้วนี่ต้องคนนี้ด้วย
<laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โก้ mr.saxman ด้วยค่ะ
คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่ผมจำได้วันที่ 4 มกราคมเสาร์ที่ 4 มกราคมนะครับโก้เนี่ยกับผมกับนิกกี้เนี่ยจะเห็นทุกตอนทุกตอนมาโดยตลอดเหมือนกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะเพลงเพราะๆที่เราได้ฟังกันในรายการนี้เนี่ยแน่นอนนะคะเวลาเรามีหลากหลายศิลปินมาร่วมบนเวทีเดียวมันต้องมีการจัดบรรเลงเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีการจัดการเรื่องดนตรีทุกอย่างทุกหน้าที่นี้นะคะตกลงไปที่พี่โก้นั่นเองค่ะ <laughs> ก็เรียกว่าผลงานเพลงเพราะๆนะคะจากรายการนี้นะคะก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่โก้อีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ
นี่เลย แล้วก็อยากจะขอบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าบนเวทีนี้นะครับมันคงจะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะครับศิลปินบางท่านอาจจะเคยได้ชมมาบ้างไม่มากก็น้อยแต่พอมาตรงเวทีตรงนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันใหม่ซึ่งอยากจะบอกว่า ทุกๆเพลงถ้าคุณเกิดฟังแล้วมันเกิดปิ๊งขึ้นมาโอ้เวอร์ชันนี้ชอบชิบเป๋งเลยจะไปหาฟังได้ที่ไหนนะฮะอยากจะบอกว่าหลังจากออกอากาศแล้วนะครับแวะไปที่ dtac Deezer ได้ฟังแน่นอนเลย
ใช่แล้วนะคะเรียกว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะคะเวลาเรามีศิลปินหลากหลายท่านเนี่ยมาแจมกับเราบนเวทีนะคะพี่โก้เนี่ยก็จะมีโจทย์ที่ยากเย็นเสมอเลยนะคะเพราะว่าต้องมีโจทย์ให้ไปคิดมีลูกเล่นเยอะๆมากมายนะคะอย่างสัปดาห์นี้เป็นต้นสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีพี่จิ๊บมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
โอ้ขออนุญาตแล้วกันนะครับพี่หมึกครับนิกกี้ครับจริงๆเมื่อสักครู่ก็ที่พี่หมึกชมผมซะนิกกี้ชมผมซะจริงๆแล้วพี่โก้มีทีมงานยอดเยี่ยมครับ The Session ทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะ ต้องไม่ใช่โดยเฉพาะแหละทุกๆคนทุกฝ่ายเลยในส่วนของพี่โก้เองเป็นในส่วนของผมเองเป็นดนตรีนะครับผมมี Arranger มือดีน้องเต๋อนะครับหรือว่าน้องบอมนั่นเองอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังเวทีนะครับเรามีวงทาเคชิแบนด์ครับพี่จิ๊บพี่เบ้งพี่ฟ้านะครับพี่เก่งนะครับที่คอยสนับสนุนคอย บุกตะลุยทุกรูปแบบครับพี่หมึก ครับผมครับอย่างเมื่อเทปนี้เรามี พี่จิ๊บจิ๊บรอดอใช่ไหมและก็วงดนตรีที่ Energy เหลือๆอย่าง น้องๆข้างหลัง Jetseter นะครับผมบอกได้เลยครับทุกๆสำหรับแฟนๆ The Session หรือว่าแฟนๆใหม่ของ The Session นะ The Session นะครับ เรามีดนตรีที่สร้างปรากฏการณ์ทุกๆ ครั้งเลยครับพี่หมึกครับ ปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะครับ ทั้งพี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วเนี่ยครับพี่จิ๊บรอดอของเราหรือว่าทั้ง Jetset'er เองเป็นสองศิลปินที่ เป็นหัวก้าวหน้า
ค่ะ
หัวก้าวหน้าตั้งแต่เรียกว่าในยุคของพี่จิ๊บเองเนี่ยคือแกนำโด่งมาเลย เป็นหัวก้าวหน้าที่คิดอะไรใหม่แล้วมี energy เหลือๆแตกต่าง Jetset'er เหมือนกันเป็นวงที่มีพลังมาก
ค่ะ
คิด ลุยทำแล้วก็สร้างผลงานอย่างสม่ำเสมอ
อ่า
นั่ นคือเขาเรียกว่าเป็นความสมบูรณ์แบบของศิลปินทุกๆเทปของ The Session ครับผม
ค่ะอย่างครั้งนี้เนี่ยกับพี่จิ๊บเองเนี่ยพี่โก้ได้เคยทำงานกับพี่จิ๊บมาก่อนไหมคะ
บ้างครับก็ไปแอบไปแจมกับพี่จิ๊บหลายๆครั้งนะครับครับผม
วันนี้ที่เข้ามาที่เวทีของเราเนี่ยนะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมว่าจิ๊บนี่นะแบบ high energy มากๆนะฮะแล้วก็ทุกๆเพลงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าไทยหรือสากลก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะสิ่งที่เขารักที่สุดก็คือการร้องเพลงสากลในแนวเอลวิส เพรสลีย์ซึ่งจิ๊บนี่แบบอายุขนาดเขาเนี่ยสามารถเขานำเสนอออกมาได้ทั้งท่าทางวิธีการร้องนะฮะจิ๊บนี่ร้องด้วยความรู้สึกด้วย feel จริงๆเลย
ใช่แล้วนะคะแล้วมาพูดถึงอีกหนึ่งวงบ้างดีกว่านะคะหนุ่มๆที่กำลังรออยู่ตอนนี้นะคะหนุ่มๆ
ครับ
Jetset'er พี่โก้เนี่ยก็เคยได้คุ้นเคยแล้วก็ทำงานกับหนุ่มๆมาก่อนด้วย
ใช่ครับจริงๆเห็น Jetset'er ตั้งแต่อัลบั้มแรกของเขานะครับเห็นความตั้งใจตั้งแต่เป็นค่ายเล็กๆกับพี่หมึกนิกกี้ครับค่ายเล็ก มากหลายๆคนไม่ค่อยรู้จัก ค่อยๆทำเชื่อมั่นในเพลงของตัวเองเชื่อมั่นในดนตรีของเขาเองนะครับค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้นแสดงสดมากขึ้นคนชอบมากขึ้นมีแฟนเพลงแล้วก็เหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นวงดนตรีที่เล่นสดได้อย่างเหลือๆครับผมได้ดูหลายๆครั้งของ Jetset'er แล้วบอกได้เลยว่าดีใจและภูมิใจกับวงนี้จริงๆครับ
โก้นะครับกำลังจะได้มีอะไรแบบสิ่งที่แบบให้โก้พูด
อีกหนึ่งเพลงพิเศษเลยนะคะนอกเหนือจากวันนี้เราจะได้ฟังเพลงเพราะๆจาก Jetset'er แล้วเนี่ยคือเราได้ยินมาว่ามีหนึ่งเพลงที่มีความหมายพิเศษสำหรับพี่โก้ด้วย
ใช่ เฝ้ารอมาตั้งแต่ปี 2006 ครับพี่หมึกนิกกี้ครับตั้งแต่ปี 2006 ที่ Jetset'er ทำอัลบั้มที่ 2 นะครับแล้วก็มีบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ของ Jetset'er ที่ให้เกียรติพี่โก้นะครับให้ไปบรรเลงด้วยเป็นเพลงบรรเลงครับทุกท่านครับพี่หมึกครับ
ผมเป็นคนที่ชอบมากๆเลยผมมีความรู้สึกว่าวงดนตรีสักวงหนึ่งที่ทำเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมก็ไม่ทำเพลงบรรเลงกันน้อยมากแต่ว่าผมมาเจอ Jetseter เนี่ยนะครับ
คือเมื่อกี้แอบถามหนุ่มๆแล้วนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ออกอัลบั้มมานะคะตอนนั้นกับเพลงนี้เนี่ยไม่เคยได้ไปเล่นโชว์
ครับ ไม่เคยเลยเราเจอหน้ากันแล้วก็แบบเฮ้ยอยากเล่นเพลงนี้เพลงนี้นะโอนะไม่เคยเลยแต่เวที The Session วันนี้เปิดโอกาสให้เรา ได้สื่อจินตนาการเพลงเพลงนั้น กับทุกๆคนและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
เพลงนี้ชื่ออะไรครับ
My Sweet Highway ครับผม
My Sweet Highway โก้ Saxman และ The Jetseter ครับ